จงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้ร่ำรวย ขอให้รวย ขอให้ถูกหวย เลิกจนถาวรด้วยบารมีนะโมพุทธายะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ให้เรานะคะเชื่อมั่นในพลังงานของบุญนะคะ เชื่อมั่นในพลังงานของสิ่งดีๆนะคะ ถ้าเรานะคะได้คิดดีทำดีพูดดีนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ค่ะ ก็จะมีการรวมตัวกันนะคะ แล้วก็จะดึงดูดนะคะ ให้เราเนี่ยเจอแต่คนดีๆนะคะ เจอแต่สภาพแวดล้อมดีๆ เจอสิ่งที่เข้ามาช่วยเกื้อหนุนชีวิตของเรานะคะ ให้ดำเนินไปในแต่ละวันง่ายขึ้นค่ะ หรือแม้ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีบ้างนะคะ แต่ว่าด้วยพลังของบุญกุศลที่เราได้สะสมมา ก็จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยจากหนักนะคะ ก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะเป็นหายค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นสุขได้เร็วขึ้นนะคะ มีความทุกข์ได้น้อยลง ใจของเราเนี่ยก็จะมีความเป็นอิสระค่ะ เวลาที่ใจของเราเนี่ยเกาะเกี่ยวนะคะกับสิ่งที่มีความบริสุทธิ์นะคะ เกี่ยวกับความสบาย เกาะเกี่ยวกับบุญกุศลนะคะ เราก็จะปล่อยวางจากความทุกข์ได้ง่ายนะคะ แล้วเราก็จะไม่ยึดติดนะคะ เวลาที่เราสามารถปล่อยได้นะคะ วางได้อิสระได้ ใจเราก็จะเบาค่ะ พอใจเราเบากายเราเบานะคะ เดี๋ยวชีวิตเราเนี่ยก็จะค่อยๆเป็นไปในทางบวกที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตราบใดนะคะที่เรายังหมั่นนะคะ ตั้งใจฝึกกรรมฐานนะคะ การสวดมนต์ การภาวนาต่างๆนะคะ ล้วนแต่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเรานะคะต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่เราเนี่ยได้ตั้งสัจจะอธิษฐานหรือขอนะคะ ก็จะเป็นไปได้ตามกำลังบุญของเรานะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะ สาธุค่ะ